สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ruay Mai Yak ช่องที่ตั้งใจ จะช่วยให้คุณเข้าใจเรื่องการเงินได้ง่ายขึ้น และนำความรู้ไปใช้จริงในชีวิตประจำวัน นี่เป็นคำที่หลายคนได้ยินแล้วรู้สึกหนักอึ้งเหมือนเป็นภาระที่คอยกดทับชีวิต แต่ในอีกมุมหนึ่งนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตสมัยใหม่ที่แทบหลีกเลี่ยงไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นการกู้ยืมเพื่อเรียนหนังสือการผ่อนบ้าน หรือแม้แต่การรูดบัตรเครดิตเพื่อใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน คำถามสำคัญคือหนี้เป็นเพียงศัตรูที่ทำให้เราเสียอิสระ และขาดความมั่นคง หรือแท้จริงแล้วหนี้อาจเป็นครูที่ช่วยสอนให้เราเรียนรู้วินัยทางการเงิน และสร้างอนาคตได้ ในตอนแรกของซีรีส์แก้หนี้ไม่ยาก เราจะมาลองเจาะลึกประเด็นนี้ไปด้วยกันผ่าน 5 แกนหลัก ได้แก่ความแตกต่างระหว่างหนี้ดีและหนี้เสีย เหตุผลที่คนจำนวนมากกลายเป็นหนี้ ผลกระทบของหนี้ต่อชีวิต บทบาทของหนี้ในสังคมไทย และสุดท้ายคือมุมมองว่าหนี้สามารถกลายเป็นเครื่องมือสร้างวินัยทางการเงินได้อย่างไร หลายคนมองว่าหนี้เป็นสิ่งเลวร้ายที่ต้องหลีกเลี่ยง แต่ความจริงแล้วหนี้ไม่ได้มีแต่ด้านลบเสมอไปหากเราเข้าใจ และจัดการอย่างถูกวิธีหนี้สามารถมีทั้งด้านบวก และด้านลบและสิ่งสำคัญที่สุดคือการแยกแยะให้ชัดเจนระหว่างหนี้ดีกับหนี้เสีย การเข้าใจความแตกต่างนี้ จะช่วยให้เราวางแผนการเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพ และลดความเสี่ยงที่จะติดอยู่ในวงจรหนี้ที่ไม่สิ้นสุด หนี้ดีคือหนี้ที่ก่อให้เกิดรายได้ หรือสร้างมูลค่าในอนาคตเป็นเครื่องมือทางการเงินที่ช่วยให้ชีวิตของเราก้าวหน้าตัวอย่างเช่นการกู้ยืมเงิน เพื่อการศึกษาแม้จะต้องจ่ายดอกเบี้ย และผ่อนชำระเป็นระยะเวลาหนึ่ง แต่การลงทุนในความรู้และทักษะช่วยเปิดโอกาสให้ได้งานที่มีรายได้สูงขึ้นในอนาคต หรือการกู้ซื้อบ้านแม้ จะต้องผ่อนระยะยาวแต่บ้านคือสินทรัพย์ที่มีมูลค่าและสามารถสร้างความมั่นคงทางการเงินได้นอกจากนี้การลงทุนผ่านสินทรัพย์ที่ก่อให้เกิดรายได้เช่นอสังหาริมทรัพย์ให้เช่าหรือการลงทุนในธุรกิจขนาดเล็ก ก็ถือเป็นหนี้ดีเพราะสร้างโอกาสให้เงินทำงานแทนเราในระยะยาว ในทางกลับกันหนี้เสียคือหนี้ที่ไม่สร้างรายได้ และยังบั่นทอนสถานะทางการเงินของเราอย่างชัดเจนตัวอย่างเช่นการรูดบัตรเครดิตซื้อของฟุ่มเฟือย ที่ไม่จำเป็นการกู้เงินนอกระบบด้วยดอกเบี้ยสูง หรือการผ่อนสินค้าที่มูลค่าลดลงอย่างรวดเร็ว เช่นรถยนต์ หรือโทรศัพท์หรูเกินความจำเป็นสถิติจากธนาคารแห่งประเทศไทยในปี 2567 ระบุว่ากว่า 30% ของหนี้ครัวเรือนไทยเป็นหนี้บัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคล ซึ่งจัดเป็นหนี้เสียที่ไม่สร้างมูลค่าในอนาคตการปล่อยให้หนี้ประเภทนี้สะสม โดยไม่มีการควบคุม ย่อมทำให้ผู้คนจำนวนมากติดอยู่ในวงจรหนี้ และเกิดความเครียดทางการเงินการเข้าใจ และแยกแยะหนี้ดีจากหนี้เสียอย่างชัดเจน จึงถือเป็นก้าวแรกที่สำคัญที่สุดในการสร้างความมั่นคงทางการเงิน และใช้หนี้เป็นเครื่องมือสร้างโอกาสไม่ใช่ภาระที่กดทับชีวิตเรา เมื่อเข้าใจว่าหนี้มีหลายประเภทคำถามถัดมาคือทำไมผู้คนจำนวนมากถึงตกอยู่ในวงจรหนี้ 1. รายได้ไม่พอกับรายจ่าย สาเหตุหลักที่ทำให้ผู้คนจำนวนมากตกอยู่ในวงจรหนี้คือรายได้ไม่เพียงพอกับรายจ่ายข้อมูลจากสำนักงานสถิติแห่งชาติระบุว่าครอบครัวไทยหลายครอบครัวมีรายจ่ายต่อเดือนสูงกว่ารายได้เฉลี่ยถึง 10-15% โดยเฉพาะในเขตเมืองที่ค่าครองชีพสูงทั้งค่าเช่าบ้านค่าเดินทางค่าอาหาร และค่าใช้จ่ายจำเป็นอื่นๆทำให้หลายครอบครัวต้องพึ่งพาการกู้ยืมเพื่อใช้จ่ายพื้นฐานแม้ว่าจะไม่ได้ต้องการใช้หนี้เพิ่มเติมก็ตามการพึ่งพาหนี้ จึงกลายเป็นทางออกชั่วคราวในการประคองชีวิต แต่เมื่อรวมกับดอกเบี้ยและค่าใช้จ่ายอื่นๆหนี้ก็จะสะสมและขยายตัวอย่างรวดเร็ว หากไม่วางแผนการเงินอย่างรอบคอบวงจรหนี้จึงเกิดขึ้นโดยแทบไม่รู้ตัว 2. ขาดการวางแผนการเงิน อีกหนึ่งสาเหตุสำคัญที่ทำให้ผู้คนติดหนี้คือการขาดวินัยและการวางแผนทางการเงินหลายคนไม่มีการจัดทำงบประมาณรายรับรายจ่ายที่ชัดเจนใช้เงินตามอารมณ์ หรือความต้องการทันทีทำให้เกิดช่องว่างทางการเงินที่จำเป็นต้องใช้หนี้หรือใช้เครดิตเพื่อปิดช่องว่างนี้การไม่ติดตามค่าใช้จ่าย และไม่วางแผนการออมย่อมส่งผลให้เกิดปัญหาการเงินสะสมหลายคนอาจคิดว่าเงินเดือนหรือรายได้ปัจจุบันเพียงพอ แต่เมื่อเจอค่าใช้จ่ายฉุกเฉินเช่นค่ารักษาพยาบาลหรือซ่อมบ้านพวกเขา จึงต้องพึ่งพาหนี้เพื่อรักษาระดับชีวิตให้คงที่การขาดวินัยทางการเงินจึงเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้วงจรหนี้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง 3. ค่านิยมและสังคม ปัจจัยด้านค่านิยมและสังคมก็มีส่วนสำคัญในการผลักให้คนกู้ยืมในยุคโซเชียลมีเดียการเปรียบเทียบชีวิตกับคนอื่นกลายเป็นเรื่องง่ายสินค้าฟุ่มเฟือยเช่นโทรศัพท์รุ่นใหม่รถหรูหรือทริปท่องเที่ยวแพงๆมักถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จ และสถานะทางสังคมทำให้หลายคนยอมกู้ยืมหรือใช้เครดิตเพื่อให้ตัวเองดูดีในสายตาผู้อื่นแม้ในความเป็นจริงอาจไม่มีรายได้เพียงพอในการชำระคืนก็ตามการพยายามรักษาภาพลักษณ์หรือสถานะทางสังคมแบบนี้สร้างแรงกดดันทางการเงินอย่างต่อเนื่อง และทำให้หนี้เสียสะสมโดยไม่จำเป็น 4. เหตุการณ์ไม่คาดคิด หนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะความฟุ่มเฟือยเพียงอย่างเดียวหลายครั้งเกิดจากเหตุการณ์ที่ไม่สามารถคาดการณ์ได้เช่นการเจ็บป่วยตกงานหรือวิกฤตเศรษฐกิจเหตุการณ์เหล่านี้ ทำให้ครอบครัวหลายครอบครัวจำเป็นต้องกู้ยืมเพื่อประคองชีวิตแม้ว่าจะไม่อยากทำก็ตามตัวอย่างเช่นในช่วงโควิด -19 ปี 2563 2564 มีคนไทยกว่า 6 ล้านคนต้องพึ่งพาหนี้นอกระบบเพราะรายได้หายไปกระทันหันความจำเป็นที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นี้สะท้อนให้เห็นว่าหนี้สามารถเกิดจากความจำเป็นจริงๆและไม่ได้เกิดเพียงเพราะความฟุ่มเฟือยหรือการใช้เงินเกินตัวการเตรียมตัวและวางแผนรับมือกับเหตุการณ์ไม่คาดคิด จึงเป็นเรื่องสำคัญในการป้องกันไม่ให้หนี้เพิ่มพูนจนควบคุมไม่ได้ เมื่อเราเข้าใจสาเหตุที่ทำให้คนจำนวนมากตกอยู่ในวงจรหนี้แล้วสิ่งต่อไปที่ควรพิจารณาคือผลกระทบของหนี้ต่อชีวิต เพราะหนี้ไม่ได้กระทบแค่การเงินแต่ยังส่งผลต่อจิตใจความสัมพันธ์และโอกาสในอนาคตของเรา หนี้ไม่ได้ส่งผลกระทบแค่เรื่องการเงินเพียงอย่างเดียว แต่ยังซึมลึกไปถึงจิตใจความสัมพันธ์และโอกาสในอนาคตของผู้ที่เป็นหนี้ด้านการเงินภาระดอกเบี้ยสูงเป็นตัวการหลักที่ทำให้เงินของเราหายไป โดยไม่เกิดประโยชน์หากคุณมีหนี้บัตรเครดิตดอกเบี้ย 16% ต่อปีเงินกู้ 100,000 บาท จะกลายเป็นกว่า 116,000 บาทภายในเวลาเพียง 1 ปี และหากจ่ายเพียงขั้นต่ำหนี้เหล่านี้อาจลากยาวเป็น10 ปีทำให้เงินก้อนสำคัญที่สามารถลงทุน หรือเก็บออมเพื่ออนาคตถูกใช้ไปกับดอกเบี้ย และค่าธรรมเนียมนอกจากนี้ การมีหนี้จำนวนมากยังทำให้ความสามารถในการจัดการเงินของครอบครัวลดลง ทำให้โอกาสสร้างสินทรัพย์ หรือวางแผนทางการเงินระยะยาวเป็นไปได้ยาก ด้านจิตใจการแบกรับภาระหนี้ถือเป็นความเครียดที่ซ่อนอยู่ในชีวิตประจำวันงานวิจัย จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยพบว่ากว่า70%ของผู้ที่มีหนี้จำนวนมากมีอาการเครียดวิตกกังวล หรือซึมเศร้าบางรายถึงขั้นนอนไม่หลับ หรือมีปัญหาสุขภาพจิตเพราะคิดเรื่องหนี้ตลอดเวลาความกังวลเรื่องการเงินไม่เพียงแต่ส่งผลต่ออารมณ์ของผู้เป็นหนี้แต่ยังสามารถกระทบต่อประสิทธิภาพการทำงานการตัดสินใจ และความมั่นใจในการวางแผนชีวิตเห็นได้ชัดว่าหนี้ไม่ใช่เรื่องตัวเลขในบัญชีเพียงอย่างเดียว แต่เกี่ยวพันกับความสุขและคุณภาพชีวิตโดยตรง ด้านความสัมพันธ์และอนาคตปัญหาหนี้มักเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ครอบครัว หรือคู่รักทะเลาะกัน เพราะการไม่เปิดเผยหนี้ หรือไม่แบ่งปันความรับผิดชอบร่วมกันสร้างความไม่ไว้วางใจ และความขัดแย้งตัวอย่างเช่นครอบครัวหนึ่งในกรุงเทพมีหนี้บัตรเครดิตกว่า 500,000 บาทจากการซื้อของออนไลน์ และท่องเที่ยวต่างประเทศต่อเนื่องหลายปีสุดท้ายไม่เพียงเสียโอกาสซื้อบ้านแต่ยังต้องประกาศล้มละลายส่วนบุคคลนอกจากนี้หนี้ยังจำกัดโอกาสทางการเงิน เช่นไม่กล้าลงทุนทำธุรกิจไม่สามารถซื้อบ้าน หรือพลาดโอกาสสร้างความมั่งคั่งระยะยาว การเข้าใจผลกระทบเหล่านี้ จะช่วยให้ผู้คนตระหนักถึงความสำคัญของการจัดการหนี้อย่างชาญฉลาด และมองหาวิธีแก้ไขตั้งแต่เนิ่นๆ เมื่อเห็นว่าหนี้ส่งผลต่อชีวิตอย่างหลากหลาย เราจะเห็นได้ชัดว่าปัญหานี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่บุคคล หรือครอบครัวแต่ขยายไปถึงสังคม และโครงสร้างเศรษฐกิจของประเทศ นี่ไม่ได้เป็นเพียงปัญหาของปัจเจกบุคคลเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงโครงสร้างทางเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ โดยรวมประเทศไทยมีระดับหนี้ครัวเรือนสูงกว่า 90% ของ GDP ซึ่งถือว่าสูงติดอันดับโลกนี่แสดงให้เห็นว่าคนไทยจำนวนมากต้องพึ่งพาการกู้ยืม เพื่อครอบคลุมค่าใช้จ่ายประจำวันไม่ว่าจะเป็นค่าที่อยู่อาศัยการศึกษา หรือค่าใช้จ่ายอื่น ๆ ที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต ซึ่งสถานการณ์นี้สะท้อนว่าหนี้ไม่ได้เกิดจากความฟุ่มเฟือยเพียงอย่างเดียว แต่เป็นส่วนหนึ่งของความไม่สมดุลทางเศรษฐกิจ และรายได้ของประชาชน ข้อมูลจากปี 2566 ชี้ว่าคนไทยกว่าครึ่งหนึ่งมีภาระหนี้ และกว่า1ใน 3 ของผู้กู้ประสบปัญหาการผ่อนชำระไม่ตรงเวลาสัญญาณเหล่านี้บ่งบอกว่าหนี้ไม่ได้เป็นเรื่องส่วนตัว แต่กลายเป็นปัญหาระดับชาติเนื่องจากการที่ประชาชนต้องใช้เงินส่วนใหญ่ไปกับการชำระหนี้ทำให้กำลังซื้อ โดยรวมลดลง และส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจ โดยรวมทั้งในแง่การบริโภคการลงทุนและการเติบโตของธุรกิจขณะเดียวกันภาระหนี้ที่สูง ยังทำให้ครัวเรือนจำนวนมากไม่มีเงินออมเพียงพอสำหรับเหตุฉุกเฉินหรือการลงทุนเพื่ออนาคต ส่งผลให้ช่องว่างความมั่งคั่งระหว่างคนมีรายได้สูง และรายได้น้อยยิ่งกว้างขึ้น นอกจากหนี้ระบบธนาคารแล้วหนี้นอกระบบยังเป็นปัญหาใหญ่ที่ทำให้ครัวเรือนหลายแห่งติดอยู่ในวงจรหนี้อย่างยาวนานดอกเบี้ยสูงถึงระดับมหาโหด และค่าธรรมเนียมที่ไม่โปร่งใสทำให้ผู้กู้ไม่มีทางออกจากภาระหนี้การพึ่งพาหนี้นอกระบบไม่เพียงแต่ทำให้เสียเงินจำนวนมาก แต่ยังเสี่ยงต่อปัญหาทางกฎหมายและความขัดแย้งภายในครอบครัวตัวอย่างเช่นครอบครัวที่ต้องกู้เงินนอกระบบเพื่อรักษาการใช้ชีวิตประจำวันมักตกอยู่ในวงจรการกู้เพิ่มเพื่อปิดหนี้เก่า และสร้างความเครียดทางจิตใจ และความสัมพันธ์ภายในครอบครัวไปพร้อมกัน การเข้าใจปัญหาเชิงโครงสร้างและผลกระทบของหนี้ในสังคมไทย จึงเป็นก้าวแรกที่สำคัญในการหาทางออกอย่างยั่งยืน แม้ว่าหนี้จะเป็นปัญหาใหญ่ทั้งในระดับบุคคลและสังคม แต่ความจริงแล้วหนี้ก็สามารถเป็นเครื่องมือสร้างวินัยทางการเงินได้หากเรารู้จักจัดการอย่างถูกวิธี แม้หนี้จะถูกมองว่าเป็นภาระที่หนักและเป็นปัญหาตลอดเวลา แต่ความจริงแล้วหนี้ก็มีอีกด้านหนึ่งที่ช่วยให้เราเรียนรู้และเติบโตได้หากมองให้ถูกต้องหนี้สามารถเป็นเครื่องมือที่สอนให้เรารู้จักวินัยทางการเงินการวางแผน และการบริหารจัดการทรัพยากรอย่างชาญฉลาดคนที่เคยติดหนี้ และสามารถปลดหนี้สำเร็จมักเรียนรู้วิธีควบคุมรายรับรายจ่ายจัดลำดับความสำคัญของค่าใช้จ่าย และเริ่มสร้างนิสัยการออม และการลงทุนอย่างเป็นระบบการเผชิญหน้ากับภาระหนี้ ช่วยให้เราเห็นผลลัพธ์ของการตัดสินใจทางการเงินของตัวเองได้ชัดเจน ทำให้สามารถปรับปรุงและพัฒนากลยุทธ์การเงินส่วนบุคคลได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเจนคือผู้หญิงวัย 30 ปีคนหนึ่งที่เคยมีหนี้บัตรเครดิตรวมกว่า 300,000 บาทเธอเริ่มต้น ด้วยการทำตารางรายรับรายจ่ายอย่างละเอียดวิเคราะห์ค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น และตัดรายจ่ายฟุ่มเฟือยออกไปพร้อมกับหารายได้เสริม เพื่อเพิ่มกระแสเงินสดการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมทางการเงินเหล่านี้แม้ต้องใช้เวลา และความอดทนสูง แต่ช่วยให้เธอสามารถชำระหนี้ทั้งหมดได้ ภายใน 4 ปีเท่านั้นประสบการณ์นี้ไม่เพียงช่วยให้เธอพ้นจากภาระหนี้ แต่ยังทำให้เธอเรียนรู้การจัดการเงินอย่างเป็นระบบและมีวินัย จากเรื่องราวนี้เราจะเห็นได้ว่าหนี้ไม่ได้เป็นศัตรูเสมอไปแต่สามารถเป็นแรงผลักดันที่ทำให้เราเติบโตทางการเงิน และพัฒนาตนเองได้หากเราเรียนรู้ ที่จะใช้หนี้เป็นเครื่องมือสอนบทเรียนทางการเงินการเผชิญกับหนี้ และการฝ่าฟันความยากลำบาก จะช่วยให้เราเข้าใจคุณค่าของเงินการวางแผนการใช้จ่าย และการสร้างนิสัยการเงินที่แข็งแรงในระยะยาวสำหรับบางคนการเรียนรู้จากหนี้อาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางสู่ความมั่งคั่ง และความมั่นคงทางการเงินที่ยั่งยืนในอนาคต หนี้มีสองด้านที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนด้านหนึ่งคือศัตรูที่กัดกินการเงิน และคุณภาพชีวิตทำให้เราต้องแบกรับภาระดอกเบี้ยสูงสูญเสียโอกาสทางการเงิน และก่อให้เกิดความเครียดจิตใจไม่สงบรวมถึงความสัมพันธ์กับครอบครัว และคนรอบข้างก็อาจสะดุดหรือตึงเครียดจากปัญหาหนี้ แต่หากเราเรียนรู้ที่จะวิเคราะห์และเข้าใจว่าหนี้แต่ละประเภทมีลักษณะอย่างไร เราสามารถแยกความแตกต่างระหว่างหนี้ดีที่สร้างมูลค่า และหนี้เสียที่ทำลายโอกาสทางการเงินได้ การรับรู้ถึงผลกระทบเหล่านี้ช่วยให้เรามีมุมมองที่รอบคอบ และเริ่มวางแผนการเงินอย่างชาญฉลาด เพื่อลดความเสี่ยง และป้องกันไม่ให้หนี้กลายเป็นวงจรที่ยากจะออก อีกด้านหนึ่งหนี้สามารถเป็นครูที่สอนให้เราเข้าใจการเงินอย่างลึกซึ้ง ผู้ที่เคยผ่านประสบการณ์การติดหนี้ และสามารถปลดหนี้สำเร็จมักกลาย เป็นคนที่มีวินัยทางการเงินสูงรู้จักการวางแผนการจัดการงบประมาณ และการตั้งเป้าหมายอย่างเป็นระบบการเผชิญหน้ากับหนี้เป็นบทเรียนที่ช่วยให้เราเห็นผลลัพธ์ของการตัดสินใจทางการเงิน และพัฒนาทักษะการบริหารเงินไป พร้อมกันหากเรารับมือกับหนี้อย่างมีสติ และใช้มันเป็นแรงผลักดัน หนี้ก็สามารถเปลี่ยนจากภาระที่หนักหน่วงให้กลายเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างอนาคตทางการเงินที่มั่นคงและยั่งยืนได้อย่างแท้จริง นี่คือเพียงจุดเริ่มต้นของซีรีส์แก้หนี้ไม่ยากตอนต่อไปเราจะเข้าสู่ขั้นตอนสำคัญที่สุดนั่น คือการสำรวจหนี้ของตัวเอง เพราะการรู้จักปัญหาอย่างแท้จริง คือก้าวแรกของการแก้ปัญหาอย่างยั่งยืน